ขอแนะนำกลุ่มทอผ้าที่งามที่สุดในตำบลนาโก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 ครับคุณนาย
อืมอืมอือฮึ
ครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ กลุ่มทอผ้าแห่งนี้ ทอผ้างามส่งขายทั่วประเทศนะครับถ้าคุณนายมาตรงนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับ นี่ก็ขอแนะนำคนนี้ก็ยายปิ๊ก
สวัสดีค่ะ
คนนี้ยายน้อย
สวัสดีค่ะคุณยาย
อ่ามื้อนี้คุณนายเพิ่นมาจากกรุงเทพอย่ามาซื้อแพร่นำกลุ่มของเฮานี่ถ้าคุณนายต้องการแบบไหนก็สั่งได้บิ๊กยายน้อยได้นะครับ
อืม ดิฉันต้องการผ้าทอที่สวยที่สุดเท่าที่คุณยายจะทำได้ แล้วก็ประณีตที่สุด แต่ที่สำคัญ อยากได้ภายในวันนี้ค่ะคุณยาย
เดี๋ยวจะเธอใหญ่นะต่ำซับที่สุดในตำบลนี้นะไม่ได้ผู้เกินไม่ได้ผู้ท้อ
อย่ามาขี้คุยยายได้งามที่สุด
ของค่อยนะแห้งสับกว่าของเรา
พอไอ้เธอแพงชับป้า
ใหญ่ยังนะต่ำเธอพิเศษ
แต่ยายไอ้เธอมีผิดหวังแน่นอน
ห้อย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 เศร้าเศร้าเศร้าเอาก่อน
อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ อืม งั้น หนูอยากให้คุณยายทั้งสองประชันฝีมือกัน ใครทอเสร็จเร็ว หนูจะซื้อของคนนั้นค่ะ
ได้เลยจ้า
ได้เลยจ้า
ผู้ใหญ่คะ คุณยายเขาทอเร็วขนาดนี้เขาจะทำได้เหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าเขาฝีมือระดับหนึ่งของหมู่บ้านอยู่แล้วครับ
อืมค่ะ
ชมน้ำหน้าโหมัน
ไม่สายกะหา ยุงกระดักกระดอยาซ้ำสิ อย่าแล้วไม่เอ็นแล้ว
เออสงสัยเขาจะเสร็จแล้วนะที่ทอผ้า ยายบิ๊กยายน้อยเอามาเพิ่นเบิ่งมุมด้วยแล้วละบอ
โหดว่าถูกโหดว่าเนี่ย
นี่คืออะไรเหรอคะคุณยาย ถ้าเป็นแบบนี้ดิฉันไม่ซื้อนะคะ
ไม่ได้ขาย
โอ้ยนอ คุณนายเอ๋ย ผ้าแพรว่ามาแล้ว แนวคุณนายอยากใส่ แนวคุณนายอยากได้ เอามาให้เบิงแล้วเด้อ มาแล้วคุณนายจ๋า มาแล้วคุณนายจ๋าผ้าแพรวาที่คุณนายอยากใส่ผ้าแพรวาที่คุณนายอยากได้ เอามาให้เบิ่งแล้วเด้อนั่นละนาคุณนายนะ เชิญเบิ่งได้เลยจ้า แพรวากิมิซึนามิ
ดิฉันต้องการผ้าทอที่สวยที่สุดแล้วก็ประณีตที่สุดแต่ที่สำคัญอยากได้ภายในวันนี้ค่ะคุณยาย โอ้ Amazing มาก แพรวาผืนนี้ช่างสวยสดงดงามสีสันฝีมือประณีต ถูกใจฉันมากเลยคุณยาย คุ้มค่ากับการมาสถานที่แห่งนี้จริงๆค่ะท่านผู้ใหญ่ ดังนั้นดิฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้ควรค่าแก่การสนับสนุนสู่ผลิตภัณฑ์ ระดับโลกและดิฉันจะสนับสนุนกลุ่มทอผ้าแห่งนี้ ด้วยเงินสิบล้านบาท